สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้ขอคุยกับรองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญานักวิชาการด้านรัฐศาสตร์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับคุณโนสวัสดีครับท่านท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้คือเกมรบคุณทักษิณกับคุณเนวิน อาจารย์มองตอนนี้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย คุณทักษิณหรือคุณเนวิน ใครถือไพ่เหนือกว่าใครครับ
ทักษิณจบแล้ว
เอ้ย จบยังไงอาจารย์
เอา คดีตั้งเยอะแยะ เนวินเขาไม่มีสักคดีหนึ่ง อันนี้เอาพูดจากเชิงประจักษ์นะ
ครับ
ไม่พูดตามแพทยสภานะผมพูดตามแพทยสภานะ
ครับ
เชิงประจักษ์ทักษิณคดีเพียบ ถูกไหม
อือฮึถูกครับ
หนึ่งหนึ่งสองวันที่สิบสาม อันอื่นๆจะตามมาอีกไม่รู้อะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดโจทย์เยอะ
ครับ
เนวินเนี่ยโจทย์น้อยกว่าทักษิณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี้ย
ครับ
ทักษิณเนี่ยถูกปิดเกมไปแล้วจบไปแล้ว ส่วนแพทย์สองคนที่ฮึดสู้อยู่เนี่ย ฮึดสู้เพื่อนาย นึกเอาไปแก้ตัวให้นายให้นายรอด
สู้เพื่อนาย
ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองนะ สู้เพื่อนายให้นายรอด ไม่งั้นสมศักดิ์จะไม่มีอะไรไปอ้างกับแพทยสภา
งั้นครับ แพทย์สองคนเนี่ยเขายื่นจดหมายขอความเป็นธรรมเนี่ย แทนที่เขาจะไปยื่นที่แพทยสภา ทำไมเขาไปยื่นที่คุณสมศักดิ์ เหตุผลคืออะไรฮะ เขาต้องการอะไรฮะอาจารย์
เหตุผลเหตุผลก็ต้องการให้คุณทักษิณเนี่ย ใช้คุณสมศักดิ์เนี่ยเปลี่ยนมติ ของแพทยสภา
ครับ
เพราะมีมีคุณสมศักดิ์คนเดียวที่เป็นนายกสภาพิเศษเนี่ยที่จะเปลี่ยนมติของแพทยสภาได้ คุณไปแพทยสภาอย่างเดิมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะเขาก็มีมติมาแล้ว เขาไม่กลืนน้ำลาย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการวัดใจระหว่างเจ้านายที่เขาช่วยมาตอนที่มานอนที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยดูซิเจ้านายเนี่ย จะกลับมาช่วยเขาไหม คุณนุ๊กเข้าใจผมพูดไหม
เข้าใจ เข้าใจ ก็แล้วอาจารย์คิดว่าเจ้านายอย่างคุณทักษิณเนี่ยจะช่วยคุณหมอสองคนไหมครับ
โอ้โห คุณนุ ไปถามคนอดีตแต่ละคนดิ โดนมางานไปอย่าถามเอาถามจตุพรกันแล้วกัน ว่าเป็นยังไงบุญทรงก็ได้อะ
นึก ถ้างั้นก็ชัดเจนแล้วฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยนายแพทย์สองคนนั้น ถ้าจะต้องโดน หนึ่งห้าเจ็ด ก็อาจจะต้องเข้า เข้าคุก
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำถูกแล้วที่ไปตรงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อืม
หมายความเขาสื่อสารเนี่ยเขาไม่ได้สื่อสารถึงรัฐมนตรีสาธารณสุขนะ เขาสื่อสารถึงท่านทักษิณ ตอนนี้ข้าน้อยลำบากแล้ว จะช่วยข้าน้อยไหมที่ข้าน้อยดูแลท่านมาเนี่ยหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ย
ไม่ช่วย อาจารย์หมอเขาบอกว่าเขามีหลักฐาน หลักฐานว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยจริง
อย่างนี้โนะ
ครับ
คุณมีหลักฐานคุณต้องส่งแพทยสภาไปหมดแล้ว คุณจะมากักคุณจะมาเก็บคุณจะมาแปลเป็นไปไม่ได้เขาให้ส่งมาตั้งสองรอบตั้งแต่มกรามาจนกระทั่งเดือน มีนาเมษาคุณก็ส่งไม่หมด ถูกไหม
ถูก
คุณจะมาส่งคุณจะมาส่งอะไรตอนนี้ล่ะก็ตัดสินออกมาแล้ว
อืม อาจารย์นี้เป็น เป็นไปได้ไหมฮะที่สุดท้ายแล้วคุณหมอเนี่ยอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ควรจะตายเดี่ยว เพราะฉะนั้นก็แฉให้หมดเลย แฉว่าคุณทักษิณอยู่บงการนู่นนี่นั่น เป็นไปได้ไหมครับ
คือ ผมเป็นคุณหมอนะผมยังทำผมจะทำตามที่คุณนุพูด แชร์มาให้หมดทั้งกระบวนทุกกระบวนการ ว่ามันคืออะไร และตรงนั้นเนี่ยการไม่เป็นพยานก็ได้ การตัวไม่เป็นพยานก็ได้ นึกออกไหม โทษพวกเนี้ยหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยจิ๊บจิ๊บการตัวเป็นพยานก็จบ
นึกออก
แล้วหมอนี่ใครๆก็เห็นใจว่าถูกบีบบังคับอย่างไร สถานการณ์บังคับอย่างไร
ทางรอดของ
ใจถึงไหมพลตำรวจเอกพลตำรวจเอกเนี่ยใจถึงพอไหม เผลอๆแพทย์สองคนไม่ได้ไม่ได้ทำด้วยตัวเองด้วยก็ได้
เออ
เออ นึกออกไหม
คือยังไงครับ มีคนบีบมาอีกทีเหรอฮะ
คือ อ่ามีมีมีคน ที่จะบอกว่าถ้าทางออกมันคืออะไรก็ต้องให้เจ้านายช่วยไงนายใหญ่ให้นายใหญ่มาช่วย ใครจะช่วยได้อะ
อืม ครับ
วัดใจนายใหญ่งานเนี้ยวัดใจนายใหญ่
ก็หวังว่านายแพทย์สองคนจะถือโอกาสนี้เนี่ยแฉให้หมดเลย และที่สำคัญถ้าคุณแฉมาเนี่ยคุณจะรับความเห็นใจจากคนไทยทั้งประเทศ นะครับ ก็หวังว่าจะตัดสินใจไปทางนั้นนะฮะ ดีกว่าที่จะต้องเข้าคุกแล้วก็เสียอนาคตว่าเป็นแหมเป็น เป็นหมอที่ไม่มีจรรยาบรรณ
ก็เห็นตัวอย่างมาแล้วเนี่ยใช่ไหม แล้วคุณจะอยู่ยังไง พอเขาถูกถอนใบอนุญาตปั๊บเนี่ยคุณก็ได้ออกจากกรมตำรวจอยู่แล้วออกจากโรงพยาบาลตำรวจอยู่แล้ว เพราะเป็นหมอไม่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 มีใบอนุญาตเนี่ย ก็ไม่ได้ รักษาใครไม่ได้
อืม
สงสารท่านนะ ท่านน่าสงสาร
ครับ
ผมใช้คำว่าท่านก็คือเหยื่อของของสุทธิรักษ์อะสทรท่านเป็นเหยื่อตัวหนึ่งเป็นหมากตัวหนึ่งผมไม่ได้มองนะว่าท่านเลวร้ายแต่ท่านเป็นเหยื่อเป็นเป็นเหยื่อตัวหนึ่งอะเหยื่อที่บังเอิญอยู่ในเหตุการณ์ที่จะต้องรับไปอย่างนี้
อืม ครับ
นูเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อย่าไปโทษท่านท่านคือเหยื่อ
ก็หวังว่าคุณหมอจะคิดได้นะครับ แล้วก็เปิดเผยความจริงทั้งหมดว่าอะไรเกิดอะไร อย่าแถ อย่าดื้อดึงเลยนะครับ มาถึงเรื่องของคุณทักษิณ ทีนี้หมากตาต่อไปของคุณทักษิณเขาจะเดินเกมยังไงอะครับ อาจารย์
คือเดินไม่ได้แล้วล่ะตกกระดานละตกกระดานละคนมักจะถามว่าอายุ
ฮึ โอ้ตาแรงมาก
ไม่ไม่ไม่ตกกระดานตกกระดานจริงๆคืออย่างนี้ถึงทักษิณไม่ติดคุกไม่อะไรนะแต่ความเสียหน้าเสียความเป็นทักษิณเนี่ยมูลค่าของตัวทักษิณเนี่ยลดลงคุณนุ้เข้าใจไหมอย่างผมเนี่ยอ่ะประมาณนี้แต่ถ้าผมไปทำชั่วเมื่อไหร่เนี่ยมูลค่าในตัวผมเนี่ยมันจะลดลงความน่าเชื่อถือเนี่ยลดลงแม้คุณทักษิณคนที่เคยเคารพนับถือและคนคิดว่าเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับประเทศสิ่งนี้คนก็มองมันน้อยลงไป
อืม แล้ว แล้วยังไงต่อครับ คุณทักษิณเขาจะยังไงอะฮะ
อ่าอ่าถ้าทักษิณปิดเกมก็หมายความว่าลูกสาวหรือคุณอุ๊งอิ๊งก็ปิดเกมไปด้วยเพราะฉะนั้นเกมใหม่ที่เขาจะเล่นกันเนี่ยก็คือหาตัวนายกคนใหม่แต่ไม่ใช่มาจากการยุบสภานะเพราะยุบสภาเนี่ยเลือกตั้งกันมาแล้วเนี่ยเอ่อคุณเนวินอาจจะไม่ได้เป็นเอ้ยคุณอนุทินอาจจะไม่ได้เป็นนายกเพราะฝ่ายหนึ่งฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยเขามั่นหมายคุณอนุทินเป็นเป็นนายกถ้ามีเลือกตั้งใหม่โอกาสนายกมันก็มีหลายฝ่ายมากขึ้นแต่ตอนนี้เหลือกี่คนล่ะคุณนุลองนึกสิพิรพันธ์เป็นไปได้ไหมตอนนี้เป็นนายก
ไม่ได้ครับ ต้อง ต้องคุณอนุทินก่อนครับ รอคุณอนุทินโดนสอย
ไม่ใช่ เรื่องหุ้นไงเรื่องหุ้นไงไม่ต้องโดนสอยอ่ะพิรพันธ์ถูกสอยไปแล้วเรื่องหุ้น
แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนไงครับ
ฮะ
ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจน
ไม่ชัด ไม่ชัดเจนแต่แต่คุณก็ไม่กล้าใส่ชื่อเขามาพิรพันธ์ก็ขาหัก
อืม
พลเอกประวิตรมีไม่ถึงยี่สิบห้าคนก็เป็นไม่ได้มั้ง
ครับ
ประชาธิปัตย์ตัดไปเลยพรรคชาติไทยก็พัฒนาก็ตัดไปเลยเหลืออนุทินคนเดียวถ้ามีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่นะแต่ละฝ่ายเนี่ยจะเอาแคนดิเดตอีกสามคนมานึกออกไหม
ครับ นึกออกครับ
เพื่อไทยเขาก็เสนอมาอีกสามคนเพราะฉะนั้นภูมิใจไทยเสนอมาอีกอนุทินนี่ก็ถ้ามีการเลือกตั้งคราวหน้าก็เป็นมนุษย์หลงยุคไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านเหลือโอกาสเดียวโอกาสสุดท้ายที่จะเป็นนายกได้ก็คือสมัยนี้ไม่ใช่การเลือกตั้งครั้งหน้าครั้งนี้ท่านได้แน่นอนแต่ต้องมี การที่ให้คุณหนูอุ๊งอิ๊งเนี่ยออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรียังไง
อืม
อ่ะผมดูก็มีอะไรบ้างอ่ะ องค์กรอิสระถูกไหม
ครับ
วันนี้องค์กรอิสระก็ทำงานไปแล้ว เล่นทวีไปแล้ว
ครับ
และการที่เล่นทวีเนี่ยมันมันสื่ออะไรล่ะคุณก็คิดต่อดิทวีก็อยู่ส่วนไหนของทักษิณ
อาจารย์ ส่วนของ ดี เอส ไอ อา
อ่าก็อยู่ของ ดี เอส ไอ อยู่ส่วนหนึ่งของทักษิณด้วยถูกไหมทวีอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทวีจะโดนเล่นเนี่ยก็หมายความว่ายังไงอ่ะปรากฏการณ์ที่มันอธิบายอะไรได้บารมีของทักษิณน้อยลงอธิบายอย่างนี้เลย
อืม
ง่ายๆ
<laughs> เออ อาจารย์อาจารย์ใช้คำ
คุ้มครอง คุ้มครองทวีไม่ได้
ชัดเจนมาก อืม พึ่งพาทวีไม่ได้แล้ว
ถูกไหม
ถูก
คืออย่าพูดอย่าพูดอ้อมค้อม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกน้องทักษิณได้รับการปกป้องเมื่อบารมีของลูกพี่เนี่ยบรรเจิดจ้าอลังการคุณเห็นว่าเรื่องต่างๆโอ้โหมันไหลเข้ามาเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้มันคืออะไรบารมีของตัวเองเนี่ยลดน้อยลงแล้วตอนนี้เอาตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดอันนี้คุยอย่างคนไม่ได้เกลียดท่านนะ
ครับ
คุยคุยอย่างการวิเคราะห์ตามปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ย คุณอาจารย์บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่มีบากให้เดิน คุณทักษิณตกกระดานไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเดียวก็คือคุณทักษิณต้องยอมรับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นในวันนี้ แล้วก็ให้ลูกสาวลาออกแต่โดยดี ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่ะถูกต้องคุณจะลาออกไปเองด้วยเหตุผลต่างๆอะไรก็ว่ากันไปหรือจะรอให้องค์กรอิสระดำเนินการล่ะคืออย่างคุณทักษิณเขามองเนี่ยเขามองออกมองหมากออกเขารู้อยู่แล้วและหนึ่งหนึ่งสองเองอะคุณจะทำยังไงอีกอะคุณดูนึกออกว่าหนึ่งหนึ่งสองคุณจะแก้ปัญหายังไงหนักกว่าเรื่องปัจจุบันไม่รู้กี่ร้อยถังอะไรนะ
หนึ่งหนึ่งสองจะมา ใช่จะมา หนึ่งหนึ่งสอง จะมาในเดือนกรกฎาคม
นี่
อืม
อ่าใช่แล้วมันหนักกว่าเรื่องพวกนี้ไม่รู้กี่ร้อยเท่าถูกไหมแล้วคุณเคลียร์เรื่องต่างๆไม่จบคุณคิดว่าคุณจะรอดหนึ่งหนึ่งสองไหมหนึ่งหนึ่งสองคนรอดหาคนรอดยากนะเพราะเพราะว่าเพราะว่าเขาฟ้องแล้วอัยการฟ้องแล้วอะ
ถูก รอดยาก ครับ
จะเลิกกลางคันเหรอหรือจะบอกว่า ไม่ผิดเหรอ ถ้าไม่ผิดก็ไม่ ฟ้องเลยไม่มีมูลเลยตั้งแต่แรกจบไปตั้งแต่กลับมาใหม่ๆอันนี้คุณปล่อยให้เนิ่นนานบารมีตัวเองลดน้อยลง แล้วก็จะเอาตัวรอดได้ไหมล่ะ ตัวเองก็ ยอมรับตามกติกาที่มันจะเป็นไปที่มันเราต้องเผชิญอะไรบ้าง แล้วก็รอรับกติกาไปดิ
ฟัง ฟังจากที่อาจารย์พูดแล้วเนี่ยหนักใจแทนคุณทักษิณนะครับว่า เอ๊ะ จะเดินไปยังไงดี สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้า อย่างนั้นเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องหนีอย่างเดียวสิครับอาจารย์
คือพอสุดท้ายแล้วเนี่ย ท่านต้องหนีอย่างที่คุณนุบอกอะ ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองนี่ท่านยังอยู่ได้ แต่หนึ่งหนึ่งสองก็อยู่ได้นะถ้าเคลียร์ได้ตามผู้ที่มีอำนาจเขาประสงค์ นึกออกไหม เพราะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยทักษิณก็รู้แล้วว่าติดมาจากต่างประเทศอยู่แล้ว
นึกออก
คิดว่ามาเคลียร์ในประเทศไทยได้ ปรากฏว่าเคลียร์ไม่ได้ไงถูกสั่งฟ้องไป
อืม
แล้วกลายเป็นช้างติดตัวเนี่ย
คุณทักษิณจะเอาอะไรไปต่อรองอะฮะ
มีเรื่อง เอา เอาว่าขั้นต้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยสิ่งที่ทักษิณทำได้ก็คือ ต้องยอมให้อนุทินขึ้นไหม
อื
ยอมไหมหรือจะจะดันทุรังเอาลูกเอาลูกสาวเป็นต่อ
ม อืม
มองออกไหมล่ะ
มองออก เพราะฉะนั้นเนี่ย
คือในประเทศเราเนี่ย บางทีเนี่ย ทักษิณก็ตัดสินใจอะไรเองไม่ได้นะ
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็คือคุณทักษิณแพ้แล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องถอย ยังไงก็ต้องถอย ถ้าดันไปข้างหน้าเนี่ยคุณทักษิณก็มีแต่จะเจ็บตัว ก็อาจจะต้องเข้าคุก หรือไม่ก็อาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ โดยที่ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่
ใช่แต่ต้องแพ้ด้วยการประนีประนอมนะ ขอให้อยู่ในประเทศไทยได้อีก แต่ได้ยอมเงื่อนไขทุกอย่าง ในการที่จะให้ ฝ่ายจารีตอนุรักษ์เนี่ยได้มีโอกาสขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าคุณทักษิณไม่ยอมและคุณทักษิณหักด้ามพร้าด้วยเข่าด้วยการยุบสภา คุณทักษิณก็จะเจอของแข็ง
ติดคุกเลยเจอหนึ่ง ไปไม่รอดไม่ได้หนีไม่ทันเลย หนีไม่ทัน เนี่ยไม่เขาไม่ปล่อยแน่ติดคุก
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทุกคนมองไปในทางเดียวกันเลยว่านี่โอกาสของการยุบสภาจะไม่เกิดขึ้น จะมีทางเดียวคือคุณ
ไม่เกิดไม่เกิดเอางี้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่เนี่ย
อืม
พรรค ส้มเกิดได้มามากที่สุดจะทำไง
ซึ่งมีโอกาสเป็นอย่างนั้นด้วย
มีอะไรการันตี
ใช่
ถูกไหม เขาได้ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
ใช่
คุณก็หนาวแล้วถูกไหม
ถูก
เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยถ้ามีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยถ้าพรรคส้มได้สักร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเนี่ยโอกาสพรรคอื่นๆมาจับมือกับเขาก็มี ถ้าพรรคนี้เลิกพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไปซะ ทุกเรื่องก็จบ
งั้นต้องถามอาจารย์พรชัยว่า พรรคส้มเขาจะเลิกเรื่องยุ่งเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองไหมหรือคิดว่ามันอยู่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพรรคส้มแล้ว
เอาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของปัจเจกชนดีกว่าปัจเจกดีกว่า คนหนึ่งคิดอย่างหนึ่งคนหนึ่งคิดอย่างหนึ่ง เพียงดีกรีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแต่ละคนเนี่ยมันจะมีระดับที่แตกต่างกัน
ครับ
แต่โดยรวมๆเนี่ยผมว่าเขาคิดว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นปัญหา โดยรวมๆนะ องค์รวมใช้คำว่ารวมๆเออ
แสดงว่าเขาไม่เลิก เขาไม่เลิก
เรื่องเลิกไม่เลิกเนี่ยนะ มันต้องมองกันกันยาวๆแต่เอาว่าในปัจจุบันเนี่ย เขายุติยุ่งกับเรื่องนี้ อ่าพูดว่าในปัจจุบันนะ
อืม
ใน
อืม
สภาวะปัจจุบันเนี่ยเขายุติกับเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ถูกไหมไม่มีตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืม ครับ มีอะไรที่อาจารย์อยากจะฝากไปถึงคุณทักษิณชินวัตรไหมครับเป็นคำถามสุดท้าย
คือ
ครับ
ท่านคิดผิดแหละที่กลับมาเมืองไทย
อาจารย์สรุปอย่างนี้เหรอคิดผิดที่กลับมาเมืองไทย
อ่า ถูกต้อง อยู่เมืองนอกสบายอยู่แล้ว คิดถึงลูกเมียก็ให้ไปหาได้นี่
ครับ ครับ
มาเขมรก็ได้หรือมีบ้านเขมรก็ได้เลย วันไหนจะแอบเข้ามาก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครว่าอะไร
ครับ อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ พรชัยนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์พรชัยบอกว่าคุณทักษิณคิดผิดนะครับที่กลับมาประเทศไทย มองอีกมุมหนึ่งประเทศไทยก็คิดผิดนะครับที่ปล่อยให้คุณทักษิณกลับเข้ามาในเมืองไทยมาสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะการทำลายนิติรัฐนิติธรรมนะครับทำลายกฎหมายของประเทศทำให้ ความยุติธรรมของประเทศเราสั่นคลอนนะครับเหมือนกับประเทศเรานี้คุกมีไว้สำหรับคนที่ ไม่มีเงิน คุกไม่สามารถจัดการกับคนที่รวยและมีอำนาจได้คุณทักษิณทำลายนั้นและตอนนี้ศาลกำลังกอบกู้ความศรัทธาของกฎหมายไทยขึ้นอยู่ก็รอดูต่อไปนะครับคุณคุณทักษิณจะทำอย่างไรกับ สิบสาม มิถุนายนที่กำลังจะมาถึงคดีเรื่องชั้น สิบสี่ และที่สำคัญคดี หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งมีหลักฐานชัดเจนที่คุณทักษิณพูดที่ประเทศเกาหลีใต้วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับบ้านหลังใหญ่สิบเจ็ดตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่าหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับราคาสองล้านแปดถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา สองล้านแปด ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ